สวัสดีครับผม ก็ ไม่มีอะไรละ ถ่ายคลิปเกินหาเงินหาเงินเบิ่งก็จะเฮ็ดงานครับผมนั่งคุมงานอยู่นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมก็นั่งคุมงานอยู่นะครับผมเนาะ เออนะครับก็จะเฮ็ดงานผมนั่งคุมนะครับผมเนาะ อ่าเป็นพี่ชัยครับลุงพลนะครับเฮ็ดงานนะครับผมแต่ ผมก็ นั่งคุมงานนะครับผมเนาะ นะครับผมสองคนนี้เฮ็ดงาน ส่วนบาวบ้านนา คุมงานครับผม เจ้าขวดน้ำเจ้าตากแดดป่ะ
อยากให้มันคลายเย็นมันเย็น
<laughs>
กินโทษ กินน้ำเย็นก็
ถ้ามันทอกันมันสิดันกันถ้ามันสลบ มันสลบหลายอยู่ได้ลุง มันสลบลงสิบสามเส้นผลมันบ่
ถ้าเกิดมันเท่ากันมันจะ มันจะได้มันจะพอดีเลยถ้ากันนะ
อืม
ถ้าเกิดมันเท่ากัน
บ่อันอันนี้เดี๋ยวเจ้าสิได้บากอีกเด้เพราะว่าเนี่ย
จังหวะ
เนี่ย คือตามที่เจ้าเฮ็ดแต่ก่อนเนี่ยมันมันได้บากลงมาอีกพี่ พี่สิบสาม
เขาไล่ลงเดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวได้ลงแล้วบ่
เออ
มันสิบสาม
เอาตัวแบบเก่าไปลง
สิบสามเส้นบ่
เกือบสิบสามไปแล้ว
อืม
เพราะว่ามันต้องวัดแต่จั่วลงมาพี่เด้
อืม
ปลายพี่ลงมาพี่
แม่น
ได้สิบสามถ้าแยกมานี่เป็นเส้นตรงมันจะได้สิบห้าจุดเจ็ด
อืม
ประมาณ
ประมาณนั้น
ลองเบิ้ง
เอาเร็วๆแน่ ผู้ไล่กันไล่กันเด้อ มา เร็วๆไล่ๆอะไรเร็วๆ <laughs>
สี่สอง
วันนี้
โทรมา ทำไม มาพลิกไหมล่ะ ปล่อยไปเลยเจ้าสิ
ไปทั้งหมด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 
นะ มันสไลด์เลย
เออจะเราจะไปจานแต่ว่าให้เจ้าไปจานทั้งหมดเนาะ
มันแข็งแล้วนานนึงเลยไม่เพื่อน
ไปทางไหนไปทางไหน
อืม
ใช่
ฮะ
ต่อหัวอีกแล้ว
แล้วก็
ต่อต่อ ต่อหัว เออมันก็ได้
น้อยเดียวนึงนะ อ้าวมันเสื่อมเก็บเขาไม่ได้ยิ่งมุมไม่ได้แหละ
มาตรฐานมาตรฐาน
เอาต้องว่างให้มันได้มาตรฐานได้ที่ตัว
โอ้ ยงานเสื่อมเนาะ
เก้าเด้งานลอยเด้งานลอยเด้นี่
มาตรฐานมาตรฐานงานลอยเลยนี่มันเป็นงานลอยเลยนี่
มวนงานยี่สิบเด้ ก็ตอนนี้นะครับ เอฟ ซี เราทำ เขาเรียกว่าอะไรทำจั่วนะครับ จั่วสามเหลี่ยมขึ้นไป นะครับ ผมจะทำโครง อ่าทำโครงหลังคานะครับ ผม แล้วเราก็จะยกขึ้นไปติดตั้งนะครับ ผม อ่าไม่แน่ใจนะวันเย็นนี้น่าจะได้ติดตั้งหรือเปล่านะครับ ผมแต่ก็เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ผมเพราะว่านี่แหละครับทีมงาน ตามนี้ครับตามนี้ครับ ผม ไม่ใช่ว่าคนอื่นเขา ไม่ทำนะครับ ผมแต่ว่าคนอื่นเขาก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ งานมันเป็นงานที่แบบว่ามัน มันเขาเรียกว่าชำนาญเฉพาะทางนะครับคนอื่นเขาทำไม่เป็นแต่มายืนมานั่ง เอียงเขาเจ้าก็ รู้บ่ดีก็จะนะครับเขาเจ้าก็เลยไปหา เฮ็ดคอนเทนต์ทางอื่นนะครับ <laughs> นะครับ แต่แล้วก็เนี่ยทีมงานมีส่ำนี้แหละครับ ผมพากันเฮ็ดอยู่ส่ำนี้นะ อ่า อีกหลายๆคนเพิ่นก็พู้นเอาไปซอยป้าจัดออฟฟองออฟฟิศทางไหนบุครับผม นะครับ กับป้าสวนผักนะครับเพิ่นไปจัดออฟฟอกออฟฟิศทางใดบุครับผม ก็ตามประสาเพิ่นแหละครับผม นะ ตามประสาเพิ่น นะครับผม YouTube ก็ไปช่วย ทางโน้นนะครับผมอ่ะตอนนี้ก็มี เอฟ ซี นะครับผม มาเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี ก็มาเรื่อยๆมาไหว้องค์ปู่เรื่อยๆนะครับผมเนาะ ก็พากันมาแบบ มาเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม นะครับผม
ไปแล้ว ไปไปไว้เข้มไว้กัน มาเร็วเข้มเร็วไปเร็วมาเร็วเข้มเร็ว
<laughs>
ไปใส่บัตรนี้พร้อมได้บัตรนี้ มันออกมาได้อะไปทางนั้นไป
เพิ่นไปกลับรถบ่ อืมนะครับ เฮ็ดงาน เฮ็ดงานแข่งกันกับทั้งพี่ครับทั้งพี่เพิ่นก็เฮ็ดงานด้วยกันครับผม อ่า เหยียบดัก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  เอ๊ะ เขาเจ้าก็ขี่
ครับ
เอฟ ซีจอดรถคุย
ครับไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวคุณแม่มาจะได้เห็นสวยงามตลอด
<laughs> เอิ้นแม่แล้วบ่อยากมาได้ลุงคุณพี่คุณพี่
อ่าคุณพี่คุณพี่ โอ้ย มาตาย
<laughs> เอิ้นแม่บ่อยากมาดอกเด้อว่าซั่นว่า
เราถือว่าให้เกียรติดีที่สุดแล้ว
โอ้ <laughs> ไทยอุดร <laughs> โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม